กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ถ้าเขานับอ่ะ ไม่กูพูดผ่านวอถ้าเขานับอ่ะมึงนั่งนะ มึงเชื่อสองคนนะเขายืนแน่นอนมึงนั่งเลย มึงคิดแค่ว่าใครนั่งก็เจอเราอ่ะ
เออโต้โต้จับไปโต้
ผมต้องนั่งใช่ไหม
ไหนอ่ะ
กดคำสั่ง
เขานับหนึ่งสองสามปุ๊บมึงนั่งเลย
ไอ้โต้ซ้าย
ตาไม่ดีตาไม่ดี เยอะเลยสิบล้อหางว่ะ
กูกล่าวแล้วมึงจะโดนชนกูเลยไม่เตือน ผมมองมาตั้งผมมองมาผมมองมาตั้งแต่นู่นอะ
ใกล้แล้วลุงใกล้แล้ว
ไปแล้ว
ผมมองมาตั้งแต่นู่นอะ ผมกล้าแล้วมันต้องโดน
ร้านเปลี่ยนไม่ได้น้อง
มันไม่ให้ไม่ให้เปลี่ยนของอยู่วะ
ไปเหรอคอลินเฟิร์สถอยเหรอ โอ๊ต
ลง
คอลินเฟิร์สถอยเหรอ
เอฟ พี เอส ผมทำไมมันวิ่งแค่นี้เองวะ
โอ้โหของเราหกตี้อ่ะ
ไอ้เฟิร์สกลัวมังกรแดงไหม
ก็เจอที่มีมีมีเกาะนะ
พูดอะไรนะ
อ๋อตรงนั้นเขาส่องแก๊งเหรอ
เจอคนที่มีเกาะ
โอ้โหมันมีเกาะกี่คนมึงดูดิ
เราสีน้ำเงินนี่ไงเลี้ยวน่ะหน้าร้านเนี่ย
เขามีเกาะไง
เออมึงบอกที่มีเกาะไอ้ข้างซ้ายก็มีเกาะไม่เห็นนะ
ทำไมริมเลมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย
เยอะมากลุง
โอ้โหมันเดือดจังวะไอ้เหี้ยโคตรเดือดอะริมเลอะ
ฝั่งกูไม่มีใครกล้าเล่นเลยตอนเนี้ยเอ้ยกะทิถึงยังอ่ะน้อง
ไม่สายฟาร์มไงลุงเขาก็จะเล่น
เปิดก่อนเลย
แล้วอยู่ไหนตอนเนี้ย ตอนนี้อยู่ไหน
ถามในรถแหกโค้ง
โอ้โหมันเต็มบบจัดเลยเฮียวิ่งไวจัด
ดูดูแม่งโดดสูงด้วยมึงดูดิน่ะ
มันโดดหนีผมอ่ะเท่เท่เหมือนพวกโปรเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเป็นนายกเป็นควรทำอะไรแบบนี้หรอ
เหมือนเด็กหน่อยอะไอ้เหี้ย
เหมือนเด็กนอนได้ใช่เมนู
เนี่ยขายปูนดิน้องไอ้เหี้ยชาติหนึ่งมีคนรับที
ไอ้วายไม่ปูนกี่อันอ่ะวาย
สี่สิบพี่สี่สิบมั้ง
เอ้ยมันวอนมัน warning ในหน้าจอผมเนี่ยเตือนครั้งที่หนึ่งรับหลังนายกเนี่ย
ลุงขอตีบอกสามมัน
เก็บจะเอา
ไม่ถ้าเล่นอยู่แล้วมาเตือนงี้นะเราต้องเราเสียผลประโยชน์นะอย่างงี้
เออกูก็สองแล้วกูยังไม่ได้อะสามมาเล่นเว้ยทุกคน
ก็คือกูปิดไม่ได้ด้วยไง
กด
ไม่แต่เราครบห้า
อุ้ยเก้าบีพี่
กดค้างจนครบสิบวิเดี๋ยว
มามามา
เหนื่อยอีกอีกอ่ะ
อ๋อ
สวย
ไม่เขาไม่ตายวะไหว
ปัง
พี่พี่พี่จอนพี่จอนไม่ไม่ต้องรอแทรกพี่ไม่ต้องรอแทรกไม่ต้องรอแทรกพี่รอดูดิ
ผมยืนพี่พี่พี่ก้าวพี่
เขาพี่ใครใส่กูอะ
อุ้ยเฮียตัวเขาสิงจัดเลยอะ
โอ้โห
เขาไม่มีสไลด์มึงนั่งทำเหี้ยอะไร
ล้ำมาก
อุ้ยแข็งจัดอุ้ยไอ้ยังปั๊มยาเร็วจังวะ
พี่เห็นเหมือนผมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตัวเขาตัวเขาเหมือนสักอย่างอะมัน
เชิงอะไรนานแท้เออตีไปนั่น
ร้อย
อุ้ยฮะโอ้ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
มึงชุบมึงชุบเขาอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตัวปุ๊บแล้วมี
เฮียอย่าเสียนะเฮียจอนอย่าเสียนะเอ้า
ใช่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 
ฮะ
โอ้โทษพี่
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
คือเขาเป็นอะไรอ่ะ
เฮียจอนอย่าเสียนะ
ไม่รู้
โอ้ยเอาดีๆ
เขารีไปแล้ว
อะไรนะโต
มีข้ออ้างอะไรเข้าวอลมาปุ๊บมีข้ออ้างเลยคอยดูดิ
เฮียไม่แต่หัวมันแข็งจริงหัวมันแข็ง
เขา
เราเราเราต้องปิดไหม
จริง
ปิดปิดปิดก็ปล่อยเขาเล่นเลยปล่อยเขาเล่นเลยปล่อยเขาเล่นใหม่อีกรอบ
ที่ไปพี่
ขอจบเลยเลยดู
ไม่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 ให้ออกแก้เหรอ
เล่นเล่นเล่น
ไอแทนจะไม่ให้แก้เลยเหรอ
ให้เขา
ไม่แก้ไม่แก้ปล่อยให้แค้นไป
ไอ้เหี้ยกูตีหัวไปสองที
มันน่าจะบั๊กป๊อปมั้งเพราะว่ายืนมัน
ไม่แตก
เออถ้ามึงแพ้นะ
ไม่มันมันมันไม่ใช่เองมันไม่ใช่เอง
แข็งจริง
มามาหารตังค์มามาหารตังค์คนละสองพัน
คนละสองพัน
เฮ้ยเอาเกาะเอาเอดีเอาเพนมาแบ่งบ้างดิ
เกือบได้เม
ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์
ครับ
ที่ไปพี่
ตังค์
เอาตังค์เอาตังค์
เอาเกาะมาแบ่งหน่อย
เลือกอย่างไรอย่างหนึ่งไหม
มา
เอาเอาตังค์กับเกาะ
เธอชุบเพื่อนหน่อย
ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์ฮิวตังค์ฮิวตังค์
คนตายไม่รับเนี่ย
ชุบเดี๋ยวผมชุบให้
เอา
ได้
แล้วนี่คือต้องต้องจับใหม่ไหมหรือไง
น่าจะต้องจับใหม่
ก็ ร้านอื่นได้ไหมครับ
โอ้โหร้านร้านผมยังยังไม่จบเลยครับเพิ่งจบคู่แรกครับร้านผม
อะไรนะให้รอน
ได้ได้ไวด้วย
ได้แล้วไวด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ตัวตัวยังไงครับ
ที่ว่าไวตายถ้าตายคนเดียวเลยอ่ะ
ผมผมไม่รู้ครับต้องถาม
อะไรว่าเสียงมึงขาดกระตุกตลอดเวลาเลย
ไอรีไวตายอยู่คนเดียว
อ๋อร้านกูก็ไวมากแป๊บเดียวเอง
ไม่ได้เล่นชัวร์เลย
ได้เล่นแต่ซุนอะ กูอย่างซุนไหนอะ
ไอแทนเร็ว
ภาพผมเหมือนมีสองไง
ไปพาเลย
ถึงแม่งบอกบอกว่ามังกรแดงบอกว่าเอาลุงโฟกก่อนเลย
เหลือใครใครไม่ได้ตังค์วะแทนเหรอ เขาก่อนไหมแทน
เอาเอามาก็ได้พี่ตัวนึง
เฮ้ยคอนแพ้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วนะ
แม่งติดลำโคตรง่ายนะพี่เนาะ
เออใช่ติดลำง่ายเกินไปลองห้องเสนอแนะดิ
เจอใครโต้
ผมค้างครับพี่ชาย
ปล่อยเขาเล่นปล่อยเขาเล่น
ครับผม
ปล่อยเขาเล่นกัน
อะไรคอนไปแล้วเหรอคอน
เอ้ยไอ้ผมเข้ารอบชิงนะผมเข้ารอบชิง
อะไรพี่รอนจะไป
รอบชิงเหรอ
พาไปพาหน่อย
อันนั้นแก๊งไอ้นี่ปะวะสีน้ำเงินแก๊งพวกไอ้เทีย เทียน่ามันชื่อแก๊งอะไรวะที่ดาว
ไอของที่เหลือเอาไปเลยแต่ซัฟไฟให้แก๊งนะ กะทิด้วย
เมื่อกี้เราอีโมพร้อมกันเลยอะ ไอ้ไว้
ใช่ครับพี่โหดครับ
โหดครับโหดจริง
โหลพี่จอนว่าผมต้องอยู่กับ
ชอบรีเชดเองว่ะรีเชดไอ้นั่นอะอันใหม่ล่าสุดอะ
อุ้ยใช่เหรอพี่คำถาม
เออ
พี่มียังอ่ะ
ให้แล้วแคส
กูซื้อมาแล้ว
อวย
โอ้พี่แล้วพี่เออพี่ก็ไม่บอกผมไม่พี่
ก็กู ticket ไปแล้วกูบอกพี่เกียวนะแล้วกูก็บอกกูซื้อน่าจะเป็นแอดมินปะ
อีกคนอื่นอะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไร
โอ้พี่ก็ไม่บอกผม
รอรอหน้ารอหน้า
เมื่อวานผมได้งัดไอ้นี่ฟรีงานตอนตีสี่อ่ะมันไม่มีใครงัด
ใช่ใช่ใช่ธนาคารอ่ะมางัดเลย
ลูกนึงผมงัดไปสี่หลังอ่ะก่อนในตู้ผมร้อยตัว
ไอ้แต่ว่าหลังจากนี้ไม่น่าฟรีแล้วว่ามึงดูคนดิ
เกินเหรอ
เลยนะโอ้มันเยอะ
เนี่ยที่มันชื่อวัด วาย วี หนึ่งอ่ะอันใหม่
อุ้ยสวยไหมครับพี่ใช่ครับพี่สวยไหมพี่
เออสวยสวยนั่นแหละ
โอ้ย
ส่งก่อแทน
ใช่ไหมที่พี่เกียวแคสบ่อยๆอะ
ได้แต่ก็ต้องจำนวนเท่านะ
อันนั้นมันไปที่เซิร์ฟไฮเปอร์ค่ะ
ตัว
เฮ้ยฮะ
อะไรครับ
คืออะไร
พี่
ตัวไง
ตัว
มามามา
โอ้ย
สุดท้ายแล้วนะเว้ยสุดท้ายแล้วนะเว้ยเราจะไปแชมป์ไปด้วยกันนะเว้ย
ได้พี่ได้ได้ได้เอาเว้ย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 
ฮ่าฮ่า
ยังเล่นไม่เสร็จอีกเหรอพี่
เข้าจริงพี่
เขาอยู่ชิงเนี่ย
พี่ก้าวหน้าเปิดแล้ว
ครอบครัว
สวยตาย
ครอบครัว
เอ้ยหัวกูน้อง
ตายตายพี่
ตายอีกตายอีก
ก็เรานั้นมันคนละละสั้น
พี่พี่พี่รอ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  ทีผมหน่อย ทีผมหน่อย
go let's go let's go ผมรอดักดักเขาข้ามให้พี่
ผมเห็นภาพไม่ตรง
เขาเกิดเขาเกิดระวังเขาชุบ
เขาชุบ
อย่าอย่าให้เขาชุบอย่าให้เขาชุบ
โอ้ไว้พี่
ทีบเลยทีบทีบคุยกันเลย
จะยืนอยู่นะผ่านมาทางไหนก็เจอ
โอ้บูทแล้วเมื่อกี้
สวยพี่เกียวเขาเกิดนะ
เกิดปะเกิด
เกิด
เกิด
เกิดพี่เกิด ลองบนนะ สวยพี่เกียว
ตายอีก
ลำจริงลำจริง
อ้าวใครงัด
ชุบชุบเขาหน่อยเดี๋ยวงั้นนะ
ลำจริงลำจริงปักหลำบอกสอง
เอ๊ะ จะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับเอ้ยยังไม่ถึงขอบคุณครับ พี่เกียวโหดมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยสว่านมันติดอกกูมาเนี่ยทำไงล่ะ
ผมไม่เห็นนะพี่
โอ้ยสว่างเหรอไอ้เลี้ยว
สว่านกูกูครับมา พี่เห็นปะ
ตลกอ่ะไม่เห็นแต่เห็นในนู่นอ่ะ
เออ
เออ เขาเรียกว่าเป็นตัวนำทางไง
ไปหาแทงใครเขามั่วนะไอ้เลี้ยว
ไม่ไม่แต่คนอื่นไม่เห็นแต่คนอื่นไม่เห็น
สมัยก่อนที่เขาหาวัตถุระเบิดอะเรียวที่มันเป็นเครื่องอ่ะอันนี้มึงก็เหมือนการชี้นำทาง
เนี่ย
เครื่องนั้นที่เขาหาตาน้ำอ่ะ
ติดติดติด
เออที่เขาหาตาน้ำมาเลี้ยว
ตาน้ำอ่ะ
โอเคไปทางนี้
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ